มาถึงช่วงพิสูจน์ชีวิตจริง ผมได้รับข้อมูลมาจากแฟนรายการว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีกำลังเผชิญกับโรคมะเร็งร้ายที่กำลังลุกลามทั่วใบหน้า ทำให้ดวงตาข้างหนึ่งนั้นบอดสนิท และต้องใช้ชีวิตอย่างความยากลำบากมากเพราะว่าไม่มีเงินไปรักษาตัว ผมได้ลงพื้นที่ ไปเยี่ยมและนำความช่วยเหลือไปให้แล้ว ซึ่งขณะนี้นะครับ น้ำใจจากคนในสังคมกำลังทยอยส่งให้ลุงอย่างต่อเนื่อง ไปติดตามในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
มะเร็งร้ายที่กำลังลุกลามใบหน้าของลุงวรพลพันทอง หรือลุงเปียกทำให้ดวงตาข้างซ้ายต้องบอดสนิทไปหนึ่งข้าง ที่สำคัญ มะเร็งได้ลุกลามทั่วโพรงจมูกจนไม่สามารถใช้หายใจได้ ลุงเปียกจึงต้องหายใจทางปากตลอดเวลา ลุงเปียกเล่าว่าเคยทำงานเป็นลูกจ้างร้านดอกไม้ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่พอล้มป่วยเมื่อสองปีก่อน อาการก็เริ่มทรุดลง จึงตัดสินใจขอเฒ่าแก่กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะทำงานไม่ไหวแล้ว
ก็ก็ก็มารักษาก็มี ก็มีก็มีหน่วยงานที่เขาเอายาให้กิน ก็อาจจะประทังไปอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจบอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็พอกินข้าวได้ ก็ก็ก็ยังสู้ เพราะเราตายเองไม่ได้ เราต้องรอให้ เราว่าว่าง่ายๆคือสวรรค์ตัดสินใจว่าตายวันไหน
ทุกวันนี้ลุงเปียกอาศัยอยู่ในกระท่อมที่ปลูกไว้ในที่ดินของบ้าน มีเพียงลูกๆสองคนสลับกันมาล้างแผลให้ตามมีตามเกิด เพราะไม่มีเงินไปหาหมอ และต้องนอนอยู่ในมุ้งตลอดเวลา เพื่อป้องกันแมลงวันมาตอมแผลที่หน้า เรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารของลุงเปียกส่งต่อมาถึงคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์จึงได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมและนำความช่วยเหลือไปให้ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
ผมเห็นอาการของลุงเปียกแล้วตอนนี้ ลุงเปียกน่าจะไม่สบายเป็นไข้ไหม
ไม่หรอกครับว่าเช้านี้ ผมดื่มน้ำเย็นมากไปหน่อย
อ๋อไปดื่มน้ำเย็นมากไปหน่อย
ลืมลืมตัว เคยเป็น
ก็เลยก็เลยหนาว
ครับ
หนาวสั่น
ครับ ก็ถ้าดื่มน้ำร้อนแล้วก็ห่มผ้า เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ดีขึ้น
ลุงเปียกสภาพอย่างเงี้ย เอ่อมาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีไหนฮะ
อื ม ปีที่แล้วเข้าสองปีแล้วครับ
แค่สองปีเองเหรอ
ครับ
จากจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงฮะถึงมาเป็นอย่างนี้
เป็นเนื้องอกเล็ก
ตรงไหนฮะเนื้องอกเล็กตรงไหน
ๆใต้จมูกกินสมุนไพรแล้วก็ไม่โตก็อยู่ได้แล้วมาตอนหลังสมุนไพรก็เอาไม่อยู่ ก็กลับไปกินยาไปหาหมอหมอก็ปฏิเสธทุกข้อกรณี
แล้วทำไงมันเป็นมันใหญ่ขึ้นยังไงเพราะอะไรไม่เข้าใจ
มาโตขึ้นมาปลายปีพอโตโตเลย
อ่าฮะ อ๋อพอเราโตก็ใหญ่เลยพอมันใหญ่ขึ้นมามันมีการอาการยังไงบ้างฮะมัน
อืมราคา
แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันมีตาข้างซ้ายใช่ไหมครับ
น่าจะเสียไปแล้ว
เสียไปแล้วมองไม่เห็นแล้วใช่ไหม เหนื่อยไหมฮะทุกวันนี้
เวลาเดินเหนื่อยเพราะว่า
เหนื่อย ท้อไหมกับชีวิต
ไม่ท้อตายก็ตาย
ตายก็ตาย เป็นห่วงอะไรมั่งตอนนี้ทุกวันนี้เป็นห่วงอะไรมั่งเปียก
อ๋อก็ก่อนตายก็กลัวว่า เราจะไม่มีทุนกินเราไม่รู้ว่าเราตายช้าหรือตายเร็ว
เรายอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ยอมรับ ตายก็ตาย เพราะมันเกิดมาแล้ว
ทุกวันนี้นอนก็ถือภาวนาเลย
ครับ
พุทโธตลอด
ครับ
หลับก็หลับไปเลยอย่าให้ทรมานนะ
เออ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 ดี
ลุงเปียกบอกว่าทุกวันนี้ยังมีกำลังใจดีแม้จะรู้ว่าต้องป่วยด้วยโรคร้ายที่ยากต่อการรักษา คุณบิณฑ์จึงได้มอบเงินช่วยเหลือลุงเปียก สองหมื่น บาทและ เอ ไอ เอส สนับสนุนอีก หนึ่งหมื่น บาทให้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวโดยมีกำลังใจและความช่วยเหลือจากคนในสังคมส่งทานน้ำใจมายังครอบครัวนี้อย่างไม่ขาดสาย
แต่กำลังใจตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีจากลูกนะครับจากคนที่อยู่รอบข้าง นะครับแล้วก็ยังมีกำลังในการต่อสู้ต่อไป เพราะว่ายังยังไม่สิ้นชีวิตยังไม่อะไรก็ถือว่าต้องต่อสู้ต่อไปนะครับกับครอบครัวลุงเปียก นะครับผมและทีมงานรายการพิสูจน์ความจริงขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณเปียก ได้ดูแลและต่อสู้กันต่อไปครับผม เอาละครับลุงเปียกมานะโชคดีนะครับนะน้องนะ โอเคเดี๋ยวพักผ่อนเอายาให้พ่อกินด้วยนะ